ค่ะ เรามาเรียนรู้ตัวเลขเลขหกกันนะคะ วันนี้นะคะ ก็ใบงานนี้นะคะก็เป็นใบงานชุดเก่านะคะ ที่ครูรักเคยให้พวกเราได้ทำแล้วนะคะ ไม่ทราบว่านักเรียนคนไหนยังไม่ได้ทำหรือว่าทำแล้วก็ดูทบทวนไปนะคะอ่ะวันนี้เราเรียนเรื่องเลขหกนะคะ เราก็ดูเลขหกนะคะ เลขหกนะคะ ให้เราจับคู่เลขหกกับภาพ หรือตัวเลขไทยหรือจำนวนนิ้วมือนะคะ ให้ตรงกับจำนวนเลขหกนะคะอ่ะเด็กๆลองดูซิว่าอันไหนเป็นจำนวนหกอ่ะแล้วเราก็ลากเส้นเลยนะคะอ่ะดูซิเด็กๆคิดเหมือนที่ครูรักทำไหมคะอ่ะใครโยงเส้นถูกต้องแบบนี้เก่งมากๆเลยนะคะ เห็นไหมเลขหกจะคู่กับจำนวนจรวดหกอัน แล้วก็จำนวนนิ้วมือหกอันนะคะ ต่อไปนะคะ เลขอะไรคะนักเรียน เลขเจ็ดนะคะ เลขเจ็ดนะคะ เราจะเห็นได้มีทั้งเลขเจ็ดอาราบิก แล้วก็เลขเจ็ดไทยนะคะอ่ะนักเรียนก็ดูนิ้วมือนะคะเจ็ดนิ้วนะคะ โดยยกมือขึ้นมาหนึ่งมือห้านิ้วนะคะ แล้วก็ชูอีกสองนิ้วเป็นเจ็ดนิ้วนะคะ ค่ะ เรามาดูอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ให้นักเรียนนะคะ วงกลมจำนวนที่เท่ากับเจ็ดนะคะ เราก็วงกลมหาให้นักเรียนหาเลขเจ็ดดูนะคะว่าเลขเจ็ดอยู่ไหนบ้างนะคะ ให้วงกลมเลยนะคะอ่ะใครรู้แล้วว่าเลขเจ็ดอยู่ไหนลองวงกันเลยอ่าเราไปดูซินักเรียนจะวงกลมได้เหมือนที่ครูรักทำหรือเปล่าปึ๊บอ่าเลขเจ็ดในนี้นะคะ มีทั้งหมดห้าจำนวนนะคะห้าตัวเลขนะคะ เราก็วงกลมใครที่ทำถูกต้องเก่งมากๆเลยอ่ะเราไปดูใบงานต่อไป ใบงานนี้จะเป็นใบงานฝึกทบทวนนะคะ การความสัมพันธ์นะคะ ว่านักเรียนเข้าใจหลักการหรือเปล่านะคะอ่ะเรามาดูรูปนะคะ ให้เราโยงเส้นรูปภาพที่เหมือนกันนะคะ เช่นหมาเราก็โยงหมาไปหาหมานะคะ วัวก็โยงไปหาวัว แล้วก็ม้าก็โยงไปหาม้านะคะ นักเรียนทำได้หรือเปล่าลองดูซิอ่าเก่งมากๆเลย ใครที่ทำเหมือนที่ครูรักทำนี้ แสดงว่าพวกเราเข้าใจเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ รูปภาพนะคะ เก่งมากๆเลย